เป็นจั่งใดจังบ่พากันปลูกผักปลูกหญ้าก็คือเดินกว้างอยู่พอได้ไปแลกข้าวกิน
มันบ่มีหนำนี่แล้วจะปลูกอยู่บ่มีหนำ มันยากนะหนำมันเขามีหนำบ่ยากแล้วเขาปลูกได้เมื่อผักไปอย่างนั้นมันบ่มีหนำอยู่เลย
อ๋อ
แต่มีหนำเขาก็จะปลูกคือหมูแล้วหมูปลูกช่อนเขาปลูกมันมีได้ผักงามอยู่ ได้ผักมันได้เปลี่ยนเขาได้ผักนะ
เออ แล้วถ้าเจ้าไปห้ามเอาอยู่ไกลมาฮดบ่ได้บ่ มันได้แต่มือละห้ามนี่แหล้วเนาะ
ว่ามันน่ะบ่มีก็หาบเอ้าแต่มันบ่มีเข็มคุดเท่านั้นแล้ว
เสียมขุดซื่อๆบ่ยากเนาะข้อยว่า
เข็มจกค่ะ
ยากยืมเขาก็ได้เห็นขุดซื่อมีแต่ น้ำนี่แหละมันสำคัญเนาะ
น้ำมันสำคัญเนื้อมันมีน้ำมันไก่
มันไกลโพดบ่คันไปหามอยู่หนองมาฮด
โอ้ มัน
มื้อหนึ่งได้จักเที่ยวประมาณ
ฮะ
คันหาบเที่ยวในมื้อหนึ่งได้จักเที่ยว
โอ้สามสี่เที่ยวนั่นจนหดผักพอ
เหงาแล้วเนาะ เอ
มันหามน้ำคู่เดียวนะมันบ่พอพี่จะพักน้ำมันสิตายแล้ว
อ ถ้าเจ้าก็จะปลูกอยู่เนาะ
อยากปลูกอยู่แต่มันบ่มีน้ำ
แต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาหลายว่าเป็นหยังก็บ่ปลูกผักปลูกหญ้าข้อยละมาเบิ่งมานี่ มาเบิ่งย้อนสาเหตุแบบนี้ล่ะอยากให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นนำกัน ว่ามันจำเป็นอะไรนะบ่อนน้ำบ่มีนี่เนาะ
เดี๋ยวมันมีน้ำอะกินกินน้ำชาเท่ากับน้ำจางเบิกก็กินน้ำชามัน
อ่ะพี่น้องไอ้เปิดภาพขึ้นอีกทีเป็นเวลาตอนเช้ามานี่ก็ได้ เนาะ มา หาทางครอบครัวของน้องเบนอีกทีหนึ่งก็พอดีว่า อ่าถ่ายลงไปแล้วก็มีคนหุ่มเข้ามาดราม่าหลายพี่น้องเอ้ยถ่ายลงไปความทุกข์ความยากแล้วก็ยังมาหุ่ม ด่ากันอีกเนาะพี่น้องก็นักใจน้ำอยู่อันนี้ก็ได้ เลยอยากมาถ่ายทำลงอธิบายให้ เอฟ ซี เบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย ว่าเรื่องราวเป็นจังใดเนาะ เพิ่นคือว่าเดินกว้างอยู่ว่าเห็นหยังคือบ่ปลูกพังหยังแน่ นี่ละสาเหตุจังหวนกลับมาอีกครั้งพี่น้องเอ้ย มาถ่ายทำให้เบิ่งให้ชม ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้พิจารณาพี่น้องเอ้ย ก็คือ แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย น้ำเพิ่นบ่มีพี่น้อง น้ำใช้เพิ่นก็บ่มี วิทยามฝนแล้วอาศัยโต้งน้ำฝนใช้ช่วงฝน แต่ว่ายามแรกวันนี้เพิ่นได้ไปตักอยู่หนองพี่น้องเอ้ยไกล เสียเพิ่นปลูกผักได้จังไดพี่น้องน้ำใช้เพิ่นก็บ่มี เนาะ นี่ก็พิจารณานำกัน นี่ผู้หนองภาคอันอุ้มกกบกไกลๆนะพวกพี่น้อง ไกลเติบได้หนอง อ่าตัวพุ่นละพี่น้องน้องก็น้ำขุ่นเพิ่นใช้ก็ได้พี่น้องเอ้ย ความทุกข์นี่มันบ่ปรานีไผอหลีพี่น้องเอ้ยถ่ายลงไปแล้วล่ะ บ่อึดแต่ผู้มาหุ่ม ด่าจังซั่นจังซี่ว่าขี้คร้าน ฮ่ามันเลือกบ่ได้พี่น้องเอ้ย ความทุกข์ความยากก็ได้ เนาะ อ่า นี่ละบอกว่าถึง กลับมาอีกครั้ง เพื่อมาอธิบายให้ FC ฟังนำกันพี่น้องเอ้ย เพื่อให้ FC ได้ฟังได้อันพิจารณานำกันเนาะ แต่ว่าทางบ่าวบอสก็ เป็นสายบุญก็บ่อยากให้มีดราม่าปานใดแล้วเนาะบ่ อันนี้เราไป ถ่ายอยู่ไสก็แบบว่ามันแบบว่าแบบนี้นะพี่น้อง บ่ได้เป็นสายบุญแล้วมันก็เมื่อยเบิด เศร้าใจพี่น้องเอ้ยไปถ่ายอยู่ไสก็มีแต่ดราม่าดราม่า ทั้งๆที่เราก็อยากช่วยเหลือเพิ่นนะ เราอยาก เจาะน้ำให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยนี่หลักๆแล้วก็อยากให้เพิ่นนะ ได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้นะพี่น้องมาเห็นเฮือนชานเพิ่นก็แบบว่าอยากลงแล้วแบบนี้นะพี่น้อง แต่ว่า FC บางท่านก็ว่าเฮาน่ะคิด ชอบคิดมากเพิ่นบ่แม่นซั่นเด้อพี่น้องเนาะเฮาก็เป็นสายบุญผู้หนึ่งที่อยากช่วยเหลือครอบครัวที่ทุกข์ยาก อย่างเช่นน้องจ้อยเพิ่นเนาะเพิ่นก็ไปวิทย์แล้วก็สาธุย่อมือนำ เพิ่นไปวิทย์จากบ่อนทุกข์ยาก เนาะ ก็ ขอบุญขอบคุณทางลุงแก้วเพิ่นที่ช่วยเหลือ ให้ที่พักที่อาศัยอันนั้นก็ได้ แล้วก็ผู้ที่อยู่ยังอยู่ก็คือ ทนทุกข์ต่อไปพี่น้องเอ้ย ทางเฮาได้มาเห็น แบบนี้แล้วเฮาก็ หนักใจนำพี่น้องก็เลยมา ถ่ายทำอธิบายให้ FC ได้ฟังอีกครั้งพี่น้องเอ้ยว่าสาเหตุเป็นหยังจัง บ่ปลูกผังจังซั่นจังซี่ ถ้าไปถ่ายว่างที่เพิ่นแพงฮักแพงนี่เนาะเพิ่นก็สิ ว่าหาหั้นหานี่มาให้อันนี้โอ้ เอาให้จับหยังก็บ่มีข้าวน้ำคนขึ้นเบิดแล้วบ่อยู่กลางเนาะ ไป ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะฮะ สบายดี FC เบิดสุคนเนาะลืม เว้าหลายโพด ตอนเช้าหนาวทางเฮาก็ได้ใส่เสื้อกันหนาวมามานี่ อ้าโตหวนมาถ่ายให้ FC เบิ่งอีกครั้ง สิพา FC ไปเบิ่ง บ่อน น้ำเพิ่นใช้พร้อมอันนี้เพิ่นเอาอยู่ใส่เนาะ ไปะ เด้พี่น้องเรือนเพิ่นก็ได้ เอ้อ เอ๊ะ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  นั่นแหละ คนน้อยก็ได้ ขึ้นเทิงเฮือนกี่น้อย นี่ละ ว่าวัดเว้านะ ไผสิกล้ารอดกะล้างเฮือนข้างเป็นแบบนี้พี่น้อง เบิ่งนี่ แล้วมันอันตัวใดครึ่งอันนี้ วิทย์และแง่งเนี่ยมั้งนี่
น้องอย่าบุกอย่าบุก ขึ้นกองพวกนั้น
ไต่มาล้างถ้วยในชานนี่ก็
ลงลงนั่นน่ะเขาไปกินน่ะ
เถียงก็สูงนั่นล่ะ สิดีดลงมานี่สิบด
ลงเหมือน
นั่นโอ้
โอ้ย
ตายตาย ตรงไหนพี่น้อง
นั่งอยู่ที่ไหน
อยากให้เบิ่งนำกันแล้วก็อย่าเผา ว่าดราม่ากันเข้ามาหลายพี่น้องเอ้ย
เชื่อแล้วไปยืน
วางไว้เฮือนครัวเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่นี่ เพิ่นเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก็อยู่กับล่างนี่ คันเวลาลมๆโตนมา ก็จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะ อืม ไปขึ้นไปเบิ่งไปชมนำกัน ยากลูกน้อยแบบนี้ล่ะได้พัดกันไปหาทำงานอะไรคันแม่ไปแล้วลูกอยู่คันลูกไปแล้วแม่อยู่มันเลือกบ่ได้เด้พี่น้อง แต่ว่า เอฟ ซี ผู้เพิ่นที่ สั่งก็ยังหุ่มด่ากันอยู่พี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่จักแนวสิเว้าต่อแล้วบัดนี้ เด้ ทางขึ้นก็ได้ แต่นี่ละปะขึ้นเฮือน อึบ อู้ เอ้าใบหยังอะน่ะ
มันตกเด้อ
บ่น้องเบน
เออเพื่อนหักแล้วหัวมันคนน่ะ
เอาใบพร้าวไปหยังอะน่ะ กองกองอยู่ในเตียงนะ
เอาไปปะเฮือนเขา
ฮะ
เอาไปปะเฮือนเขา
บ่นะใบพร้าวนะเอาไปให้หยังกองอยู่นะ
เอานี่แม่เราไว้สารเฮ็ดสาดปูบ่มีสาดปูนอน
สารเฮ็ดชาติ เฮ็ดชาติไว้ปูนั่ง
เลย
เออ ฮะสบายดีเด้อ
สวัสดี
ไว้สารเฮ็ดชาติปูนั่งแล้วเข้าเอาไปใช้ก็เข้า
ถ้าไว้เฮือนป่า
เอ
แต่ว่าเฮือนตัวเองขึ้นมาได้ขึ้นมาที่นั้นมันหักเลยแล้ว
อ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มันนี่
กินเจียวป่าเอาปลาปลาดุกให้ปลาดุกมาแจว
ปลาเอาปลาดุกให้ตัวหนึ่ง แม่ไปใช้ใช่
แม่ไปเก็บเขาบ่ได้เงินที่นมให้จ้อยนมจ้อยหมด
น้องคนน้อยนี่
เลย
เจ้าคือบ่ไปใช่
เราบ่เราได้ให้อยู่เราบ่อยากขี้ขานเอาเราเองเรา
เออตอนนี้เราได้พัดกันไปเนาะ
เลย
อืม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  อันตรายแท้นี่ อาละว่าพระเจ้าทั้งนี้เขาเอ้าซื้อปิ้งไก่มาให้
ขอบใจได้
กินเป็นบ่แบบนี้
กินได้
ฮ่าตัวคนน้อยตาลำเพิ่นกินข้าวแล้วว่าคนน้อยมาเนี่ย
นี่ก็ปัญหากันนอน
เออยากไกวเพิ่นใช่ สิถามเรื่องราวตรงๆตอบตรงๆเด้อให้เจ้าเว้าเรื่องที่ดินใบที่เจ้าปลูกเฮือนอยู่พื้นอยู่นี่
ขึ้นกับแม่แล้วคอพระเจ้าเกิดตัวนึง ตอนนั้นคอไปขึ้นลงมาตั้งแต่เฮ็ดเธอนี่เขายังอยู่งานอยู่ไปลงมาขึ้นกับแม่บ่ายนั่น
ดินนี่ได้
เลยขึ้นกับแม่เองกัน
มันเป็นดินของเจ้าเองเนาะของเรานี่หรือของแม่
ขึ้นกับแม่
บ่ได้ฮู้หยังบ่เลยนี่
เขาไม่ได้พูดได้
โอ้
เรื่องนี้เขาย้อมเขามาจักขึ้นขึ้นกับแม่เออแม่รู้จักเออนะ
อ่าๆๆแล้ว น้ำนี่ถ้าเจ้าไปหาบอยู่ไสก็น้ำเนาะเว้าให้แจ้งเนาะฮะ
นำพ่นไปตั้งทางทางเจ้าขี่รถลัดออกมาพูด
โธ่ไกลๆนะ
บันเฮือนนี่ได้บันเจ้าขี่รถเห็นมาชนมันเลยนะฮะนะ
เออ
อันนู้นฮะแหละมันช้างเฮือนหลังอะไรเฮือนก่อเฮือนปูนนะนะ มีเดินนั่นแหละ
ไกลเติบของเราเนี่ยเนาะ
นี่
ไปหาบมาใช้มาล้างถ้วยล้างบ่วงอะไร
มากิน
น้ำสร้างมากิน
เนี่ย
น้ำใช้ได้ใช่
พูดป้าพี่น้องช้าพวกตั้งมาใช้
เออ อ่าแต่บ่ได้หนาวบ่นอนกลางคืนนอนเฮือนสูงแบบนี้
โอ้คนชุงมันยังล้มมันหนามันคืนได้ก็ล้มมา
เบิ่งเด้อ เบิ่งค่อย ค่อยรีวิวเบิ่งกัน
ชายเชือกเชือกสมคนไก่อูนี่
ทางน้ำทางในเฮ็ดหยังจังใช้ทางน้อยนั้นมีอันเดียวนี่บ่
เลย
ฮะ
น้ำกิน
น้ำกินบ่นี่
เลย
เออแล้วตักกินอยู่นี่ บ่ได้ต้มบ่
ไม่ต้มมากินดิบมาแล้ว
เออ นี่พี่น้อง เบิ่งเด้อสิถ่ายเบิ่งค่อยเข้าถ่ายได้บ่นี่
ข้าวมาแล้วมันเป็นยัง ก็เบิ่งเฮิรนมาแล้วข้าวเอิ้นที่มีพี่ช้างมันก็ปึ้งมานั่นแหละ
นี่ ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งพี่น้องเอ้ย
มีพี่ช้าง
ถ่ายไปให้ เอฟ ซี เบิ่งนำการพิจารณาเบิ่ง ความทุกข์ความยากล่ะนี่นะ ที่นอนบ่นี่ ได้ที่นอนปูไผนอนที่นอนดำตัวนี้ ที่นอนขาดนะ เจ้าบ่ นี่
วางวางคอย
โอ้ ผู้อื่นเราบ่ได้นอนเชื่อเจ้าได้นอนเชื่อผู้เดียวเชื่อได้นี่เนาะ
<laughs>
<laughs> เออ <laughs> อืม อ้าวชาวเบนเจ้าคือบ่ปลูกผักปลูกอันนั้นนะเดินนี่ ฮะ
บ่มีเสียมคุด เสียมจกนะ
มีเสียมขุด บ่มีเสียมขุดเว้าตรงๆบ่มีน้ำหรือบ่มีเสียมขุดเด้อนะ
นะ บ่มีน้ำบ่มีไปบอลที่ฮดมีเงินถือแหย่งคางก็คือเก่าแล้วไก่ชัว ไม้ไม้ตัดเนี่ยทำแถวนี้ครับ มันเป็นไม้ตัวเองเขาไม่ให้ตัดนะ
เจ้าอยากได้อยู่บ่น้ำ
เพื่อนึงได้นำแล้วก็จะปลูกผักไปแล้วได้นำนะพอได้ผักผักกาดผักอย่างมันมันเรามันเป็นไงแม่เอาไปเป็นเขาขอเขาเขาก็เอา
แม่นแล้วกันปลูกผักปลูกนั่นได้เอาไปเปลี่ยนข้าวพอได้มากิน
ปลูกผัก นอกเขาปลูกมันคนอ่อนอยู่มันมีน้ำฮดคือเขา
นั่นเลยสวนนะครับปลูกเนาะ
ได้ผักปลูกผักกาดผักบุ้งเผาหรือบ่พอ
โอ้พี่น้องสวนแคมบ้านเขาปลูก พระเจ้าเราบ่มีน้ำเนาะ
เปิด เขามีน้ำเขาปลูกเหิงแล้ว ขอเขากินผักเขาเอาเบิดผักหยาบอย่างก็ได้
แม่นแล้วเดินกว้างอยู่ เอฟซีผู้ใหญ่ใจดีก็บ่ช่วยเหลือเพิ่นเลยบ่พี่น้องเอ้ย ตนเพิ่นเด้อยากให้เพิ่นได้น้ำเพราะได้ปลูกผักปลูกนั่นไปแลกข้าวแลกนั่นแลกนี่มากิน เพิ่นไปแต่เช้าเพิ่นว่าแม่
ไปพนักเงินถือนมให้หลานนมหลานหมดแล้วว่าที่เขาไปขอเงินหลานผู้นั้นและน้องจ๋าแม่นมลูกลาไปตามแม่มาแบลง เบิดคักแน่เลย
เงินก็ได้
นมฝุ่น
นมพลก็เบิดอีกละ
หมดนะมันก็ปุกหมดแล้วอยู่ไหนกันนะ ว่าจะเขาคิดว่าจะเขาไปขอในหลานแล้วไปชงให้อีก
สมมุติมื้อใดมื้อหนึ่งนมเบิดข้างลูกน้อยเจ้าสิกินนะฮะมันบ่อีตนมันให้วะ
มากินจะได้ลูกเขาฮะเมื่อคืนนี้ยอดที่ป่องพวกเขามากินน่ะ
ฮะ เจ้า หย่ำเข่าให้เด้อ
กินข้าวผุนมันบ่กินข้าวยำมาห้า
พึกช่อม เจ้าหย่ำจะคำหนึ่งละ เอาปนกับข้าวพุ่นพอเราเห็นมีกลิ่นข้าวพุ่นนะเจ้าเข้าใจปะ ฮะ
เขาบ่เคยยำยำเท่านั้นบกไทยไปเป่าด้วยคำหอม กินไม่ได้เขาลงคอแต่มันคายเอาเบิดแล้วมันพูดพูดเนาะ
เจ้าเอากระป๋องนมตามะลินี่เฮ็ดด้ามใส่ ละย่ำละคายใส่นะหันละ ขล้น ขล้นละเอามาตีใส่ข้าวชิ้นเล็กๆ
มาต้มบ่ ต้มก็ยำมาต้ม บ่แม่นบ่รวมชูเขาเฮ็ดแล้วมันบ่กิน
คั่วให้มันสุกกันละ เอากระใส่ปนกับข้าวอัน ซิลิแลกนั่นเด้มันก็กินละ
แล้วบ่ได้ขอไปแล้วใช้มันไม่ขอต้มเท่านึงแล้วมันบ่กินช้ำนั่นก็ได้ กินแหล่เป็นเป็นต้มข้างในมันบ่กิน คายเอาคือเก่าบ่ลงของป้าช้ำ
ว่าไปละเฮ็ดแนวทุกข์แทบาทนี่เนาะ
เดี๋ยวถ้าเขาก็ยำให้กินแล้ว เขาแบบนั้นนะมันบ่กินยอมข้อยยอมมันบ่กินข้าวยำเนี่ยแหละ จริงๆข้าวยำเออทำไมกินข้าวยำแบบนมพุนเออใครเนี่ยมันได้ถือกับนม เออมันแบบต้มแบบยำนี่แรกต้มใช้หม้อคนจนนั้นเปื่อยข้างในยังบ่กิน ทิมให้หมากินมันบ่กิน ไข่ไข่นั่นก็ต้มใส่ไข่กันแรกเขาว่าไข่ไข่น้อยนึงใส่เกลือน้อยนึงต้มมันเปื่อยแล้ว โอ้มาตักไข่ถ้วยช่องชามโบงมันบ่ลงหูป้า
แล้วซุมแม่อ้ายผู้ที่บ่สมบูรณ์นะเพิ่นไปใช้เดี๋ยวนี้บ่แล้วก็ได้
แม่ดึงไปเกี่ยวข้าวน้ำ ไปเงินที่ชงนง
อ่า
เขาก็ได้เขาก็มันมีชงคือกัน
เออ อันตรายเติบเนาะ ไผเป็นผู้ไปหามน้ำแต่ละเช้านะ
คอยให้ไปตัก ปไปตัก
เจ้าบ่ อ่า
แม่ไปเคลียร์ข้าวแต่เช้าผมคอยมาก็ตักมาแล้วคอนเขาไอ้หนอนมันนอนมัน
อ่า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  เจ้าไปตักเองเลย
นี่ก็ไก่นี่
ตักน้ำมาใช้ซื่อน่ะเนาะบ่ใกล้แล้วมันค่อยหาบ่บ่ได้ฮอดได้นะ
มาน้ำใจนี่น้ำใจนี่หนองเนาะคนเนาะจัง
ภาคกอบงพุ่นบ่
เลยเนาะแม่อะไรวันนั่นแหละพอเห็นนั่นแหละน้ำจ้าเขา
โอ้วังก็ไม่ตายอยู่พุ
เลย
โอ้ค่อยหาบ่ฮอดเนาะคันปานนะ
มันไก่เนาะมันไก่กับไปแล้วมันมันมันมีหนำแทน
อยากได้อยู่บ่น้ำ โยกเอาเนี่ย
อยากได้อยู่แล้วหนำนะอยากได้แล้วก็จะปูพักมักเพชรไปแล้วก็มักเขือไปแล้วไปเป็นนี่แม่ไปเปลี่ยนเขา
กันได้ อืม
ก็เห็นเขาปูคนจะอ่อนแล้วมันมีหนำเนื้อมันยานหนำ
ว่าง่ายๆครับสิเฮ็ดหัวหรือว่าเฮือนหัวซานก็อีหยังก็บ่มีเนาะ
เนอะ
รถไถแม่นหยังสิไปตัดเครื่องมือตัดลักหัว สิมาเฮ็ดหัวเฮือนก็ ไม้หมู่เบิดแล้วเนาะ
เนอะ
จักสิเอาในใส่เว้าง่ายๆก็ได้พี่น้องเอ้ย
มาก็หมายคนอื่นบัดนี้เจ้าตัดชื่อไม่ได้ดอก ต้องขอเงินเขา เขาให้เงินใหม่เขาตัวเองบ่มีก็จะไปตัดมันเขาใหม่โห
เว้าง่ายๆทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องได้ใช้เงินเนาะ
หรือต้องใช้เงินได้ที่ขอใหม่เพิ่นใหม่ไปสั่งเขาบ่มีต้องก็ต้องขอเงินเขาบ่บ่มีเงินเขาก็มาให้อีก นะครับบ่มีใหม่
อืม โหดโหเนาะลูกเจ้านี่ก็พอลงโรงเรียนแล้วนี่ตัวนี้
โอ้จะลงเหือจะเอาเงินใช้ชงให้เขา
บ่ต้องคงต้องเรียนดอกเนาะ
อืมเราคือลงเฮือนให้เช้าได้พอบ่มีเงินให้นี่เงินที่คือเขาขอเขากินที่บ่มีเลย
จูก่อนเรื่องโรงเรียนเนาะ ทางเมืองบัด อีกหลายปีอ่ะคนน้อยรอให้ใหญ่ก็บ่ใหญ่ง่าย อยู่อยู่อูก็ได้ จะเฮิงบันไดชีวิตข้อนี่เนาะ
อืม
เศร้าใจบ่น้องเบน
ฮะ
เศร้าใจบ่ ชีวิตเป็นแบบนี้
เสียใจก่อนจะไปจังไงสิเฮ็ดเลยอย่างนี้น่ะอยากเขามีงานอยากเฮ็ดงานไปแล้วบ่บ่มีงานก็ชื่อ
ฮะ มีแหล้วงานคำไปหามันหักเจ้านี่แหล้วมันยากลูกนี่
มันยากอันนี้แล้วก็ว่า
คันสมมุติไปก็คือแม่จะเว้าหั้นแหล้ว
แล้วว่าถึกแล้วเมื่อวานที่ให้ไปบ่จะเอาเงินใช้นมถือนมให้ลูกเพิ่นลูกเฮ็ดงานได้
แม่คันสมมุติเจ้าไปเพื่อเจ้าสิ้นเดือนจังสิมาเอาเงินมาซื้อ
อืม
อีกอย่างผัดบ่ทุนบ่ได้มีตังไว้คันมีทุนตั้งไว้จัก ล้านหนึ่งสองล้านก็ยังว่าไปแล้วให้เจ้าน่ะไปหาเฮ็ดงาน
เออได้อยู่แบบนั้นเพื่อจะห้องเงินเดือนเพื่อเรื่องที่สองล้านนี่นะเพื่อชีวิตนั่นก็เงินเดือนเขาออกก่อนแล้วพอชีกระนมให้หลาน
จากเงินเดือนออกแล้วหากมา
กับเขา
ซื้อแบบนั้นน่ะจังสิรอดชีวิต
เจ๊
ค่อยว่าคันว่าหุ่มอยู่แบบนี้
เนื้อหุ่มกันอยู่บนนี้แต่แง่เขากินบ่พอกินมันหลายคนอยู่แยกแยกกันไป
ก็สิหุ่ม กินข้าวนำการข้าวมันแห้งหน่อยอยู่แล้ว
เงิน
เงินบัดบ่มีบาทนะ
เงิน
ติงคิงน้อยหนึ่งในย่างออกจากเฮือนได้ใช้เงินโลดได้คู่มือนี่
คนเฮาบ้านนึงเขามันก็ใช้เงินอยู่แล้วเขาบ่มีเงินกับเฮ็ดหยังก็บ่ได้
โอ้ยตายตาย ขึ้นมาแล้วก็ไปหาเกี่ยวข้าวรับจ้างในเช้าแม่เนาะ เจ้าว่าสิไปแล้วห้ามบ่ให้ไป
เราไม่ให้ไปเราที่การเอานี่มันให้มันแบบมันมาอยู่เวลามาอยู่มันรับยังไงอยู่นะ
แล้วค้านเอา อืม
เธอไปเองเพิ่นพเงินถือเมื่อกี้ว่าจะเข้าไปของนมหลานได้ไปชงทำแม่มาแรงกับชีหันเวียน
มันได้ตื่นแล้วฮะ
มันกินจะได้ดมอยู่นี่นะ ชงกันหมดชงกันหมด
ภาษาจักหน่อยพัดลมได้นี่เนาะ
อืม
อ่าแต่แนวนี้ก็มีบาด อันตรายแฮง
เดินชอบเงินชามไม่ได้อยู่แล้วนี่มันลมเรียกปบมาอยู่เรือนเขาไปแล้ว อย่าง เดี๋ยวก็พากันชนลงอยู่นั่งอยู่กลางนอนกลางนะเนี่ยหนามปากกาขึ้นเฮือนมันก็ลุงอาชุมชมบูรณ์น่นอนได้
เป็น นอนอยู่เทิงนะ
อืมเขาพอกับแม่นอนลุ่มแล้ววันนึงเขาเดินนึงกระจอกมันหนาวเอาไปหาไปอย่างหาผ้าห่มคังอะนอน
นอนอยู่
นอนเต่งเลย
อืมอืม
เต่งก็ที่ฮักเลย
โยมันบ่แม่นเตียงอะนะข้อยว่า
<laughs> ตั้งแต่ไอ้พ่ออยู่ผุนอันนี้ค่ะเมื่อมันเก่ามาทนแล้ว
เออแต่พอถ้าเจ้าอยู่เพิ่น
เมื่อนี้พ่อเฮ็ดแต่แล้วคันที่เจพ่อน้องจ้อยมันเฮ็ดนี่ค่ะ
แต่พ่อน้องจ้อย
เลยเพิ่นเพิ่นเฮ็ดให้ไว้นั่งกินข้าวกินน้ำกลาง
ควายคนน้อยมันให้นะ อ่า โหดโหเนาะ แต่พ่อมาทั้งเฮือนก็พอ ป่านนี้ถ้าเจ้าจังบ่จักมาแต่เถียงนานั่นกันเนาะ
แล้วเราจะไปเผาเขาแล้วยานเฮินเฮินคอยแบบนี้จำ แล้ว
มาพี่กับของเก่าเมื่อหุ่นกับพ่ออ่านเก่า อยู่เพิ่นแห่งใกล้น้ำใช่กว่านี่เนาะ
เดี๋ยวมันไกลห้องไกลโหยไกลน้ำจิ้นอยู่หั่น นี่มาบานมันไก่น้ำ
อืม <sighs>
น้ำมาข้าวกับป้าน้องชาไปแล้วมามา
น้ำมาเข้าน้ำน้องช้า
น้ำไม่กินกับน้องชา
อาบกับน้องช้า
อ้าวกับน้อง <laughs> นักแฮงแล้วเขาว่า
ก็ยังดีเจ้ายังหัวยังหัวได้อยู่
คำจนข่อย
มันจำเป็นเนาะ
คือคนเขาบ่กินแค่นักคือคนน่ะ
<laughs> แล้วคำบ่จำเป็นบ่มีผู้กิน
อาบอยู่หันกินอยู่หันใช้อยู่หันบัดนี้
คำบ่จำเป็นบ่มีผู้กินเนาะหนองไผล่ะหนองนะ
บ่มีหนัง
ฮะ เป็นหนองของไผล่ะ
น้องคนในบ้านนี่ล่ะ
เพิ่นบ่ให้ว่าใช้น้ำเพิ่น
อืม อนุญาตเขาแล้วขอตักเขาแล้วก็ให้ตัก
อืม พอตั้งแล้วเขาให้ตั้ง
เลย
อ่า ลำบากพอสมควรเนาะ
อืม